สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว <coughs> มาแล้วครับ <coughs> พี่น้องครับวันนี้มีข่าวดีข่าวด่วนนะครับที่จะมาแจ้งพี่น้อง FC ของพูดจาภาษาวัวทุกคนทุกท่านเลยนะครับก่อนอื่นนะฮะเข้ามาแล้วเนี่ย นิดเดียวครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะฮะเพื่อที่จะได้ช่วยกันกระจายข่าวสารตัวนี้นะครับ ก็คือข่าวดีในวันนี้ก็คือนะครับ ล่าสุดนะครับผม ได้มีการ อนุมัตินะฮะไม่ให้ นำเข้าวัวจากประเทศพม่าแล้วนะครับเป็นมติที่ประชุมของสภาเกษตรนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านกำนันเอสนะครับท่านจิรายุจำปาไทยนะครับนายกสมาคมไทยบีฟมาสเตอร์นะฮะอนุเคราะห์ข้อมูลนี้มาให้พูดจาภาษาวัววันนี้ขออนุญาตมาแชร์นะครับ ก็เนื่องจากว่ามันเยอะนะฮะหนึ่งหน้ากระดาษ A4 เลยผมขออนุญาต ตัดภาพช่วงที่ผมได้อ่าน ข่าวสารตัวนี้นะฮะ เป็นให้พี่น้องเนี่ยได้ชมวัวของแอดไปพลางๆนะครับเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังครับผม ไปติดตามกันเลยครับ ครับผมพี่น้องครับ <coughs> ก็เริ่มกันเลยนะฮะ สรุปนะครับสรุปผลการประชุม สภาเกษตรนะครับเรื่องแนวทางการแก้ปัญหา ราคา โคเนื้อตกต่ำนะครับ การแก้ปัญหา นี้นะฮะ เราจะพูดเฉพาะเรื่องโคมันหรือว่าในวงเล็บนะครับโคขุนระยะสั้นเท่านั้นนะฮะในนี้บอกมาอย่างนั้นนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องการนำเข้าโคพม่านะครับพี่น้อง ทางคณะกรรมการแก้ไขปัญหามีมตินะฮะไม่ให้นำเข้า นะครับไม่ให้นำเข้ามาเพราะจะมี การเพิ่มปัญหาให้กับผู้เลี้ยง ในประเทศไทยนะครับโดยเรื่องนี้สภาเกษตรจะรีบทำหนังสือ ถึงรัฐบาล นะครับซึ่งตรงนี้หมายความว่า สภาเกษตรนะครับมีมตินะฮะมีมติในที่ประชุมนะครับไม่ให้นำเข้าวัวพม่า นะครับ นะฮะแล้วก็จะได้เสนอไปยังฝั่งรัฐบาล เป็นเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องด่วนต่อไปนะเรื่องที่2นะครับเรื่องสารเร่งเนื้อแดงนะครับที่ทำให้ประเทศไทยตกเป็นผู้ร้ายนะฮะกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับเขียนมาอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ จะให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยตรวจสอบ นะครับการนำเข้ายาแก้โรคหอบหืดนะครับกับผู้ป่วยในไทยนะฮะมันเกิดการใช้มาก มากหรือไม่หรืออย่างใดนะครับ และให้มีการตรวจจับการใช้สารเร่งเนื้อแดง ที่เขียงขายเนื้อนะฮะไม่ใช่ไปตรวจจับที่ฟาร์มนะครับ เรื่องต่อไปพี่น้องครับ เรื่องโรงฆ่า ชุมชนนะครับหรือว่าโรงเลือดในระดับโรงเชือดในระดับชุมชนนะครับคณะกรรมการเห็นด้วยกับบิ๊บบอร์ดนะครับเพื่อแก้ปัญหาให้ผู้เลี้ยงสามารถเชือดโคขาย เนื้อสดได้เองนะครับ เป็นการแก้ปัญหา ได้อีกทางหนึ่งนะฮะให้กรมปศุสัตว์เนี่ยเร่งออกมาตรการและรูปแบบโรงเชือดชุมชนให้ผู้เลี้ยงดำเนินการนะครับ เรื่องที่4นะฮะการลักลอบนำเข้าโคกระบือจากพม่าทำให้ราคาโคเนื้อตกต่ำคณะกรรมการเห็นว่า ให้เกิดการปราบปรามเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับให้ใช้มาตรา 157 นะครับกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะที่ด่านนั้นๆนะครับผม ต้องรับผิดชอบในการปล่อยปละละเลย ให้มีการลักลอบนำเข้านะครับและ ให้ทำลายของกลางไม่ให้มีการประมูล กลับไปขายอีกนะฮะ และให้ยึดรถที่ทำการขนย้ายด้วยอันนี้โทษหนักเลยนะครับนี่โทษหนักเลยนะฮะสำหรับคนที่ลักลอบนำเข้านะครับ เร่งรัดในการส่งออกนะฮะทั้ง เนื้อโคและ โคมีชีวิตนะครับในเรื่องเนื้อโคให้รัฐบาลเจรจากับจีน นะครับการส่งออก นะเนื้อโคผ่านลมร้อนนะฮะอันนี้ ลมร้อนเนี่ยอยู่ที่70องศานะครับเป็นเวลา30นาที ที่จีนซื้อขายกับประเทศปากีสถานนะฮะแล้วก็เร่ง ลงนามพิธี เร่งลงนามพิธี สาระเรื่องซื้อขายเนื้อโคและโคมีชีวิตกับจีนนะครับ เรื่องถัดมาพี่น้องครับ เรื่องการตลาดนะฮะให้รัฐบาลจัดหาพื้นที่ นะฮะในการวางจำหน่ายเนื้อที่มาจากโรงเชือดชุมชน นะครับ <coughs> และสนับสนุนการจัดงานอีเวนต์นะฮะ ในการบริโภค โคไทย ตาม จังหวัดใหญ่ๆนะครับตามจังหวัดใหญ่ๆเพื่อส่งเสริม การบริโภคนะครับสร้างแบรนด์โคเนื้อไทย ส่งเสริมการบริโภคโคเนื้อไทยตามความนิยมในท้องถิ่นนั้นๆเช่นลาบก้อยร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นต้นนะครับ เรื่องที่7 <coughs> นะฮะ เรื่องที่7ก็คือ เร่งรัดให้ภาครัฐนะฮะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับเขียนว่า NIS นะฮะรหัสสากล ประจำตัวสัตว์นะครับ ตั้งแต่เกิด จนถึง ตายทุกตัวในประเทศไทยเพื่อยืนยันจำนวนโคที่แน่นอนว่ามีเท่าไหร่พันธุ์อะไรอยู่ที่ไหนจำนวนเพศและเพื่อความเชื่อมั่นในการตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับนี่เป็น ข้อมูลข่าวสารล่าสุดเลยนะครับผม ครับผมพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเป็นนิมิตหมายอันดีที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเราเนี่ยก็ยังเล็งเห็นความสำคัญนะครับเล็งเห็นความสำคัญของการนำเข้าโคเนื้อจากพม่านะฮะเรื่องการจัดการกับสารเร่งเนื้อแดงนะครับ แล้วก็การลักลอบนำเข้าวัวจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องสนับสนุนให้มี โรงเชือดชุมชนนะครับ นะฮะเรื่องพวกนี้แล้วก็สนับสนุนการ ส่งออกนะครับทั้ง เนื้อโคแล้วก็โคมีชีวิตนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวสารล่าสุดนะครับที่วันนี้พูดจาภาษาวัวได้มาแชร์นะครับให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบข่าวสารกันในวันนี้นะครับพี่น้องคิดเห็นเช่นไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปคอนเทนต์ตัวนี้ได้เลยนะครับผมเอาละครับ <coughs> หลังจากนี้แอดจะพาชม สาวๆนะฮะในคอกในฟาร์มเหมือนเดิมครับผมนะฮะเหมือนเดิม เริ่มที่ บามันนะครับ นี่ฮะ เอาสีเทาก่อนเลยนะครับ นี่ก็พันธุ์แท้นะครับผม อเมริกันบามันพันธุ์แท้ นะฮะอายุอานามก็ประมาณ 18-19 เดือนแล้วครับ ตัวนี้นะฮะอายุประมาณ 18-19 เดือน ตัวนี้เป็นลูกของ โบโกต้าแมนโซนะครับสายแมนโซนะฮะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ มิส SKC 036 นะครับ น้องไข่มุกนะฮะ จริงๆแล้วสีเนี่ยจะสวยสดมากกว่านี้แต่ช่วงนี้คอก ก็จะ แลดูเละๆหน่อยแล้วครับเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยนี่ก็ ทำท่าทำทางใกล้จะตกลงมาแล้วเหมือนกันนะครับ <coughs> ตัวถัดมานี่เลยนะครับตัวนี้เป็นลูกคอกของแอดเลยนะครับตัวนี้ F2 ครับผม ลูกสาว KF31 นะผสมไปแล้วนะครับ นะฮะสถานะคือผสมแล้ว ตัวนี้แอดใส่ SK 600 แยกเพศนะครับเจ้าปูตินนะฮะ เนี่ยครับ ดูได้เลยนี่ฮะผสมแล้วครับตัวนี้18 เดือนนะครับเป็นสัตว์แล้วนะฮะ ก็เป็นสัตว์แล้วรอบที่2นะครับเป็นสัตว์แล้วรอบที่2ก็เลย จัดให้นางซะเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวพาดูบาร์มันอีกสักหนึ่งตัวครับ นี่เลย นะฮะ Miss SKC 603 305พี่น้องครับ305นะฮะสถานะคือผสมแล้วนะครับผสมกับเจ้า Investment นะครับรหัสน่าจะ427 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าชื่อ Investment นะฮะนี่ครับน้องอายุ 20 เดือนนะครับอายุ 20 เดือนเป็นสัตว์มาแล้ว2รอบนะรอบที่2ผมถึงได้ผสมเข้าไปนะครับ ตัวอาจจะเลอะๆหน่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยแดงโบ๊ทนะครับส่วนสูงเกือบ150ครับ ถามว่า วัวแอดแบ่งไหม แบ่งครับผมราคาตรงกันก็ได้ทุกตัวเหมือนกันฮะนะครับ แนะนำก็อยากจะมาดูมาชมตัวจริงก็ยินดีเลยครับนี่ฮะบามั่นคู่นี้ไปไหนไปด้วยกันเลย นะครับ ต่อไปก็เอาใจสาย บีฟหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเองก็เลี้ยงบีฟอยู่นี่ฮะ เป็น <coughs> พันธุ์แท้กับ C1 นะครับอยู่ด้วยกันนะครับ ตัว นี้ก่อนเลยนะฮะนี่คือพันธุ์แท้นะครับสถานะตอนนี้ท้อง 6 เดือนนะครับ6-7 เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ท้องกับ JR Bear นะครับตัวเขาเองเนี่ยเป็นลูกของบับบ้า507นะครับ แล้วก็แม่เนี่ยเป็นแบรนด์ของลิซซี่นะครับตัวนี้สายดีทั้งพ่อทั้งแม่เลยเดี๋ยวก็รอลุ้นลูกอยู่นะครับรอลุ้นลูกอยู่นะฮะ เช่นเดิมครับราคาตรง ปล่อยทุกตัวครับผมราคาตรงปล่อยทุกตัวนะฮะ ถัดไปตรงนั้นก็คือ C1 ครับ Miss BO นะครับเกิดจากพ่อ จิมมี่นะครับโป้งเดียวติดนะครับแล้วก็แม่เนี่ยเป็นชาโลเล่ไซส์ใหญ่นะครับ C1 นะฮะตัวนี้นะครับนี่ น้องลิลลี่นะครับน้องลิลลี่สถานะก็ เป็นสัตว์แล้วนะครับเป็นสัตว์แล้วผสมไป1ครั้งนะครับยังไม่ผ่านรอบนะฮะตัวนี้นะครับ ยังไม่ผ่านรอบนะจ๊ะ เดี๋ยวดู C1 อีกสัก1ตัวนะครับฝนฟ้าทำท่ากำลังจะตก อาจจะต้องจบ คลิปไปก่อนนะครับอาจจะดูไม่หมดนะครับนี่ฮะ มิสแอนนานะครับ KT บวก345ท้อง8เดือนครับตัวนี้นะฮะท้องกับบับบ้าพาวเวอร์ 824 นะครับนี่ฮะท้อง 8 เดือนถามว่าแบ่งไหมวัวท้องแบ่งครับผมนะฮะราคาตรงกันแบ่งทุกตัวนะครับราคาตรงกันแบ่งทุกตัวเลยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวมีเวลาอีกนิดนึง <coughs> ดูสาวๆกันบ้างนะครับ สาวๆกันบ้างนี่ครับ สาวๆของแอดก็ไม่ธรรมดาครับผมนะฮะดูครับ เนื้อตัวเนื้อหนัง บ่งบอกว่าเป็น Beefmaster นะครับนี่คือ C1 ครับผมนะฮะนี่คือ C1 ลูกของสแตลลี่แดนนะครับC1 ลูกสแตลลี่แดน มาดูสาวที่ผสมแล้วหน่อยนะครับนี่ น้องมิมี่นะครับอายุ 17 เดือนเป็นสัตว์ชัดเจน ก็ไม่รอแล้วครับเนี่ยฮะ ไม่รอนะครับ PS 02 นะครับ PS Sharp 02ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมใส่ชูก้าหลุยนะครับผมใส่ชูก้าหลุยเพราะว่าผมอยากได้ โครงสร้างที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็กระดูกที่โตกว่านี้ครับนะฮะ ชูก้าหลุยเนี่ยผมเองก็เห็นตัวจริงมาแล้วนะครับ ชูก้าหลุยผมก็เห็นตัวจริงมาแล้ว นี่ ตัวนี้ผสมแล้วนะฮะใครอยากเอาไปลุ้นก็ทักเข้ามาได้เลยครับ ใครอยากเอาไปลุ้นก็ทักเข้ามาได้เลย สาวดำ นะครับ ลูกของ ไบเดน นะครับเป็นสัตว์นะฮะเป็นสัตว์เมื่อวานนะครับหมอมา สแกนอัลตราซาวด์ดูแล้ว บอกว่ายังไม่ได้นะฮะรออีกรอบหน้าแล้วกันยังไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับรอบหน้านี้คงจะชัดเจนมากกว่านี้เพราะว่าน้องเพิ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับอายุก็อยู่ประมาณ 16-17 เดือนนะครับนี่ฮะ 16-17 เดือนเท่านั้นครับผม ครับผมแน่นอนครับช่วงสุดท้ายนะฮะปิดท้ายด้วย ยักษ์ใหญ่ของ พูดจาภาษาวัวนั่นก็คือ แม่บล็อกแม่พันธุ์ชาโลเล่ไซส์ใหญ่ๆเบอร์ใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้ ทำการผสมแล้วนะครับหลังจากที่มีปัญหาก็ได้ทำการตรวจสอบตรวจเช็คนะครับ ฉีดยาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ กลับมากับสัตว์อีกรอบหนึ่งนะฮะกับสัตว์ชัดเจนเลยครับผมรอบนี้ ใส่ชูก้าหลุยเข้าไปนะครับเพิ่มความใหญ่เข้าไปอีกนะฮะเพิ่มความใหญ่ความยาว นะฮะตัวของชูก้าหลุยเนี่ยก็จะโตกว่านี้อีกนิดนึงนะครับโตกว่าแม่นี้หน่อยนึงนะฮะเรื่องความสูงนะครับ แต่เรื่องความลึกความหนาเรื่องของกระดูกเนี่ยสูสีเลยนะฮะตัวนี้นะครับ นี่ ใครอยากเอาไปลุ้นนะฮะอยากได้ลูกบีฟ ตัวใหญ่ๆสวยๆ นะก็เนี่ยครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม เอาไปลุ้นเอานะครับว่าท้องหรือไม่ท้องครับผม ส่วนตัวนี้ท้องแน่นอนท้อง 100% นะครับ นี่ ท้อง 8 เดือนนะครับจะกำหนดคลอดเนี่ยเดือน ที่จะถึงเนี่ยครับเดือนมิถุนายนนะครับประมาณวันที่ 13นะฮะอีกไม่กี่วันเองนะครับก็จะคลอดแล้วนะฮะแม่นี้เป็น บาเล่นะครับเป็น พ่อก็คือเป็นชาโลเล่แม่เป็นบามันนะครับลูกออกมาก็เลยได้เป็นตัวเขาเนี่ยฮะ สถานะตอนนี้ท้องกับ Red Label นะครับ Red Label เป็น Beefmaster นะครับพันธุ์แท้นำเข้านะครับเจ้า Red Label นะฮะ ท้อง 8 เดือนครับตัวนี้นี่ นะครับ ท้อง 8 เดือน ช่วง ท้อง 7 เดือนเนี่ย ผมจะงดอาหารข้นนะครับงดอาหารข้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวที่ เร่งสร้างน้ำนมนะครับ ผมเปลี่ยนจาก 972 CP 972 เป็น CP 21 นะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ผลิตน้ำนมลูกออกมาเนี่ยก็ กินได้เลยนะครับลูกออกมาก็กินได้เลยนะครับ <coughs> เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นข่าวสารอัปเดตแล้วก็ เป็นการพาชมวัวภายในคอกในฟาร์มตัวเองนะครับช่วงนี้เวลาไม่ค่อยมีเลยนะฮะวันนี้ ในรอบ 2 เดือนเลยนะครับที่ปล่อยวัวออกมาเดินเล่นเดินเล็มหญ้าตรงนี้นะฮะแรกๆที่ปล่อยออกมาเนี่ยโอ้โหกระโดดโลดเต้นดีใจกันใหญ่เลยนะครับดีใจกันใหญ่เลย ก็เนี่ยฮะตอนนี้ก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับเริ่มเล็มหญ้าหญ้าก็เริ่มเกิดเริ่มเขียวนะครับเนี่ยฮะ เพราะว่าได้ฝนติดต่อกันมาหลายวันนะครับ ก็เช่นเคยครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ